สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมา อธิบายเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานนะครับ เรื่องของความดัน ปริมาตรของอากาศแล้วก็หน่วย Nm3 นะครับ หรือว่า normal Q นะครับ ก็ข้อมูลตรงนี้ก็อ้างอิงมาจาก เว็บไซต์นะครับของบริษัท kobelco-compressor ประเทศไทยจำกัดนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องของ pressure gauge กับ absolute pressure ก่อนนะครับ ซึ่ง pressure gauge เนี่ยก็เป็นค่าที่ อ่านได้จากเกจวัดนะครับ ถ้าเกจวัด อ่านได้ที่ 0 บาร์เนี่ย 0 บาร์เนี่ยเกจเนี่ย absolute pressure จะมีค่าเท่ากับ 1 บาร์ absolute ดังนั้นเนี่ยสมการ ของ pressure absolute เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ pressure bar gauge นะครับ บวกไปอีก 1 หน่วยออกมาเป็นบาร์นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าอ่านที่เกจ ได้ 5.9 บาร์นะครับ ดังนั้น absolute pressure จะอยู่ที่ 6.9 บาร์ ครับ มาดูตัวอย่าง ก็คือ ถ้าเราอัดอากาศนะครับ ฝั่งขาดูดนะครับ อัดอากาศ ที่ ความดันบรรยากาศ flow rate อยู่ที่ 6.6 คิวต่อนาทีนะครับ แล้วก็อัดอากาศที่ ความดันขาออกเนี่ย 0.59 เมกะปาสคาล หรือ 5.9 bar gauge นะครับ คราวนี้ flow เนี่ย จะมีค่าเท่าไหร่ เราสามารถคำนวณได้นะครับ จากสมการ P1 V1 ส่วน T1 จะมีค่าเท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 ครับ เราจะกำหนดว่า temp เนี่ยขาเข้ากับขาออกเนี่ย constant นะครับ มีค่าคงที่นะครับ ดังนั้นเราก็จะตัด T1 กับ T2 ออก ก็จะเหลือแค่ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 นะครับ ซึ่ง P1 เนี่ย เราดูดอากาศเนี่ยจากบรรยากาศนะครับ ก็คือความดันบรรยากาศก็คือที่ 1 บาร์ absolute นะครับ แล้วก็ปริมาตรของอากาศที่ดูดเนี่ย ก็คือ 6.6 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับ ส่วน P2 เนี่ยก็คือฝั่งขาจ่ายเนี่ย อ่านที่ตัว เกจเนี่ยได้อยู่ที่ 0.59 เมกะปาสคาลนะครับ หรือ เปลี่ยนหน่วยเป็นบาร์ก็คือ 5.9 bar gauge นะครับ เราจะหา V2 นะครับ ซึ่ง V2 ก็คือเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ปริมาตรอากาศด้านจ่ายนะครับ ดังนั้น อันนี้ใช้สูตร Excel เลยนะครับ P1 เมื่อกี้เรารู้ก็คือ 1 บาร์นะครับ V2 ก็คือปริมาตรอากาศขาดูด 6.6 นะครับ ส่วน P2 เนี่ยก็คือ 5.9 bar gauge นะครับ ก็ต้องแปลงให้เป็นบาร์ absolute ก็คือต้องบวกอีก1นะครับ ก็คือ 5.9 บวก 1 ครับ จากสมการเราก็จะหาค่า V2 ได้นะครับ ซึ่ง V2 ก็จะมีค่าเท่ากับ P1 คูณ V1 หารด้วย P2 นะครับ ค่าที่ได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.96 นะครับ V2 ปริมาตรของอากาศด้านจ่ายนะครับ ก็จะสามารถหาได้จากสมการนี้ ครับ ต่อมา หน่วยของ normal Q Nm กำลัง3เนี่ย มันเป็นหน่วยที่แสดงค่าปริมาตรของอากาศนะครับ เรียกว่าลูกบาศก์เมตรปกติ คำว่าปกติก็คือเป็นสภาวะที่ อุณหภูมิ 0 องศา 0% ความชื้นสัมพัทธ์ แล้วก็ที่ความดันบรรยากาศ 1 บาร์ absolute นะครับ เรียกว่าสภาวะปกติครับ คราวนี้เรามาดูการแปลงหน่วย ปริมาตรของอากาศนะครับ ที่สภาวะปกติ ก็คือสูตรเดิมนะครับ สมการเดิมก็คือ P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 นะครับ V1 เนี่ย กำหนดให้เป็นสภาวะ ที่ ปกตินะครับ หน่วยจะเป็น Nm กำลัง3นะครับ P2 P1 ก็คือเป็นความดันที่บรรยากาศก็คือที่ 1 บาร์นะครับ ส่วน T1 เนี่ยก็คือเป็น อุณหภูมิสภาวะปกติ ก็คือที่ 0 องศานะครับ ส่วน V2 เนี่ย จะกำหนดให้ อากาศปริมาตรที่ 10 คิวก่อนนะครับ หรือลูกบาศก์เมตรนะครับ ภายใต้สภาวะที่อุณหภูมิเนี่ย 30 องศา ความชื้นสัมพัทธ์เนี่ย 75% แล้วก็ความดันบรรยากาศนะครับที่ 1 บาร์ ส่วน P2 เนี่ยเราจะหาได้จากสมการก็คือ ความดันบรรยากาศที่ 1 บาร์เนี่ยลบกับความดันของไอน้ำอิ่มตัวนะครับ ก็คือSat vapor นะครับ ที่ 30 องศา ก็คือภาวะที่เขากำหนดให้ temp 30 องศานะครับ ก็จะหาค่าของ pressure ตรงนั้นได้ คูณกับค่าเปอร์เซ็นต์ ความชื้นสัมพัทธ์นะครับ เมื่อ temp 30 องศาเนี่ย จากตาราง Excel ที่ผมใช้เนี่ยเป็นตาราง Extreme นะครับ หน่วยออกมาจะเป็นบาร์นะครับ ซึ่งเราก็จะหาค่า pressure เนี่ย ที่ sat vapor ได้นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ เท่ากับ P sat นะครับ ที่ temperature 30 องศา เราก็จะได้ P sat นะครับ ที่ vapor 0.042 บาร์ บาร์ absolute ครับ ส่วน T2 เนี่ย ก็คืออุณหภูมินะครับกำหนดอยู่ภายใต้ที่ 30 องศานะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำ คำนวณนะครับ หาค่า V1 ก็คือที่สภาวะ normal Q นะครับ ปริมาตร ที่สภาวะ normal Q P1 เนี่ย ก็คือ 1 บาร์นะครับ T1 ก็คือ 273 เคลวินนะครับ หน่วยเป็นเคลวิน ส่วน V2 เนี่ยกำหนดที่ 10 Q นะครับ ส่วน P2 จะมีค่าเท่ากับ ความดันบรรยากาศ 1 บาร์นะครับ ลบ ความดันไอน้ำอิ่มตัวก็คือ 0.042 คูณกับ เปอร์เซ็นต์ relative humidity ก็คือ 75% นะครับ ก็คือ 0.75 ครับ อันนี้ก็คือได้ P2 ออกมา ส่วน T2 เนี่ยก็คือที่อุณหภูมิ 30 องศา แปลงเป็นเคลวินก็คือ 273 บวกกับ 30 องศานะครับ ก็คือ 303 เคลวินนะครับ คราวนี้ V1 เนี่ย จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ ย้ายข้างสมการเลยครับ ก็คือ V1 จะมีค่าเท่ากับ P2 คูณ V2 P2 คูณ V2 คูณ T1 นะครับ แล้วก็หารด้วย P2 คูณ P1 เราก็จะได้ปริมาตรนะครับ ที่สภาวะปกติอยู่ที่ 8.72 normal Q ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมกัน ก็ขอจบการ แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของความดันและก็ปริมาตร แล้วก็หน่วยของ normal Q นะครับ ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ